เฮ้ยจะซื้อ Robux ร้านไหนดีอ่ะไปร้านนั้นก็โดนเกรียนไปร้านนี้ก็โดนโกงอ่ะเราไว้ใจร้านไหนไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยเหมือนมีคนต้องการ Robux ใช่ไหมงั้นกูแนะนำร้านนี้เลยน้องรัก ร้าน Bubble Shop บริการกด game pass rate แปดไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator และยังมีบริการขายรหัสแบบ Blox Fruits และ King Legacy เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แค่นั้นยังไม่พอยังมีบริการขาย Robux ในราคาที่ย่อมเยานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นแบบ ไอ ดี Pass แบบเซิร์ฟเวอร์แบบกลุ่มก็มีนะครับผมนะ บริการถูกและย่อมเยาขนาดนี้ไม่ใช้งานไม่ได้แล้วมา ถ้าโง่ไม่ใช้บริการร้าน Bubble Shop ก็ตายซะเถอะมึงอ่ะอ่ะเช้าวันนี้คือศพให้ด้วยเอ้า ใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผมแล้วก็ขอกราบสวัสดีชมที่น่ารักกันทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้พวกกับผม Jack แปดแปดเจ็ดเก้าคนดีคนเดิมเพิ่มเติมมีแต่เรื่องอีซง easy อีกแล้วโอ้โหแม่งจะเป็น character ประจำตัวกูอีกแล้วเนี่ยโอเคครับผมนะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำอะไรซึ่งตามปกคลิปอ่ะก็น่าจะบอกไว้อยู่แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำบักหัวเขียวหนึ่งร้อยตัวนั่นเองนะถามว่าหนึ่งร้อยตัวเนี่ยผมวางได้ยังไงผมก็กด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 อย่างนั้นแต่ถามว่าตอนอัพอัพยังไงก็จะใช้ auto click อัพนะผมก็โอเค มันอาจจะเป็น เก้าสิบเก้า ตัวแล้วเพราะว่าผมเอาอิจิโกะมาตัวหนึ่งมาโซโลเนาะ โอเคผมถ้าเกิดว่าผมโซโลปุ๊บ เดี๋ยวผมก็เอามาวางตรงนี้ใหม่หนึ่งตัว แล้วก็เอามาอัพนะผม โอเค ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับนะ มีท่านผู้ชมอยู่ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับผมนะ ผมรู้ว่ายังมีท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตาม แล้วก็ยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะ เพราะฉะนั้นก็ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งกดติดตาม แล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับผมนะ โอเคถ้าเกิดว่าพร้อมจะดูคลิปกันแล้วเราก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับผมนะ โอเคเราไปดูคลิปกันเลย โอเค ซึ่งถามว่าผมสามารถอัพตัวพวกนี้อัพได้ไหมผมอัพได้นะเว้ยถ้าเกิดว่าผมใช้เมาส์คลิกปกติอะแต่ผมคงอัพได้แต่คือตอนเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณเออห้าโมงครึ่งแล้วแต่ก่อนผมจะอัพเสร็จก็น่าจะปาไปสองทุ่มครึ่งแล้วแหละเออครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะทำการใช้โปรแกรม auto click ในการช่วยช่วยกดละกันนะโอเคครับผมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต speed ไปเลยแล้วกันตอนที่ผมทำการอัพพวกตัวหนึ่งร้อยตัวพวกนี้เสร็จแล้วกันนะผมโอเคเดี๋ยวเราจะ speed ไปตอนนั้นกันเลยนะครับผมนะโอเคเราไปเริ่มดูกันเลย โอเคก็มามาตอนนี้ผมก็อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วคนดูนะก็โอเคเดี๋ยวอัพตัวสุดท้ายเออโอเคตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะเออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคคนดูตัวสุดท้าย อัพมายี่สิบกว่านาทีได้โอ้โหโคตรตึงคนดูโอเคตัวซ้ายเรียบร้อยคนดูนะก็ผมอัพหมดทุกตัวแล้วเก้าสิบเก้าตัวถ้าเกิดว่าเอาอีจิโกะออกก็น่าจะเป็นหนึ่งร้อยตัวแล้วนะผมก็โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปเพิ่มเลือดมอนเลยละกันเพื่อจะให้มอนแข็งแกร่งที่สุดผมเชื่อว่าไอ้กิกี้อ่ะกิกี้หกดาวถึงแม้ว่าจะเป็นหกดาวที่กากมากแต่ผมว่าเชื่อว่ามันต้องแบบมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในตัวมันไงเออมันต้องแบบโหดไงคือผมติดออฟไฟไปแล้วไงคุณดูนะเออนะผมนะคือคือผมสุ่มแคปซูลผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะล็อกไอ้ตัวหาเนี่ยคือแบบก็สุ่มไปสี่ห้ารหัสก็ได้ตัวนี้มาโอ้โหถึงกูอย่างชอบคุณดูนะโอเคคุณดูเปิดเอฟเฟกต์โอเคคุณดูพร้อมยังสาม สองหนึ่งไป โอ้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 ยโอ้โหโอ้โหพลังอะไรกันนี่โอเคเอาอิจิโกะออกกันอู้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 เฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเป็นการช็อตแบบช็อตเลยอ่ะคุณดูนะเป็นการช็อตแบบอือโอ้ยคือผมนึกว่าแบบมันจะเปี้ยงป้างแบบเอฟเฟกต์อลังกงอลังการแบบมิติอืมมิติพังพิภพลาพิภพโลกาพิภพพสุธาอะไรประมาณนั้นแบบแบบพิภพคัมปนาอะไรผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไงแต่ว่าไม่เลยมันไม่เลยเว้ยคุณดูนะเออแต่ถ้าเกิดว่าเป็นร่างเป็นแบบอัพเป็นร่างของบูดี้ผมว่าน่าจะโหดอยู่นะเออแบบน่าจะแบบเท่อยู่นะคนดูนะแต่ว่าตอนนี้คือเลือดมันมันไม่สะกิดเลยเว้ยคนดูนะโอ้โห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 คือคอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์หนึ่งร้อยตัวคือมึงมีตังค์อย่างเดียวไม่ได้เว้ยคุณดูคือมึงต้องมีใจด้วยนะเว้ยคนดูนะในการที่มึงจะทำคอนเทนต์หนึ่งร้อยตัวได้คือแบบโอ้โห โอ้ตีมาสิบสิบห้าวิได้เลือดแม่งลดไปคืบหนึ่งคนดูโอ้โอ้โหแล้วตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณห้าสิบตัวได้แล้วคนดูนะก็อยู่ตัวสุดท้ายแล้วโอเคคนดูโอ้โห โอ้โห กูน่าสังเวชมึงมากคนดูนะโอ้โหโอ้โหโอเคคนดูเป็นตัวหกดาวที่แบบหนึ่งพันคือผมติดออฟไฟไปด้วยไงคนดูมันถึงแบบทำให้มันแรงแต่ว่าแรงไม่มากกว่าคุณนะโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้คนดูเป็นตัวหกดาวที่แม่งกากกว่าสองดาวอยู่คนดูเด้ยโอ้โอ้ โอ้กูสังเวชมึงว่ะคนดูนะโอ้อ่ามีฮอกมึงเก็บงานดิเพื่อนโอ้มีฮอกผมว่าผมว่าผมเชื่อใจมีฮอกอะโอ้ยบังอยู่ในสูงสุดละมีฮอกกูเชื่อใจมึงเพื่อนโอ้เก็บงานสิเพื่อนนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตสรุปเลยละกันนะผมโอเคมีฮอกเก็บงานดิเพื่อน เก็บงานดิเพื่อนเออเก็บงานหน่อยเพื่อนเพื่อนรักเก็บงานหน่อยเพื่อน นี่มีฮอกแม่งดีกว่าเลยคนดูเออแม่งตีแบบโอ้ตีดีเอ้ยทำไมมันมันตีพื้นไม่จัดทำไมอากาศมันแตกอ๋อมึงเป็นลูกของหนวดขาวอ่ะไม่ใช่โอ้โหคือบอกตรงๆก็คือไอ้มีฮอกมันยังดีกว่าเลยอ่ะคุณดูนะบอกตามตรงคือแบบ โอ้ คือกิกี้กิกี้ใน map วันพีซในใน map วันพีซที่ story สุดท้ายผมว่ายังโหดกว่าไอ้เฮียนี่อีกอ่ะขอไปสำหรับคำหยาบด้วยนะด้วยนะเว้ยคุณดูนะแต่ว่าผม entertain เขาดูไงโอเคก็ โอ้ ไม่อยากจะเอ่ยปิดคลิปเลยคุณดูแต่ว่าก็ต้องบอกว่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะโอเคครับผมถ้าว่ารักกันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยละกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วก็
สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อน สวัสดีครับผม
คลิปนี้ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ผมขอห้าสิบไลค์ละกันนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมนะขอห้าสิบไลค์ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปละสวัสดีครับผม อืมขายก่อนไป